ณ เช้าวันหนึ่ง ในเวลาเที่ยงของไร่รวยริน จังหวัดนครราชสีมา
ไร่รวยรินนะครับเราออกจากไร่รวยรินแล้วตอนนี้ ชิวๆนะเที่ยงแล้ว เบรกเอาท์ดี ตรง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูจุดชมวิวที่ ลับๆนะครับของวังน้ำเขียวที่ ชื่อ คล้ายๆกันที่นี่เรียกว่าผาชมตะวัน ไม่ใช่ผา เก็บตะวันนะครับ เก็บตะวันนี่คือดังคนรู้อยู่แล้วใครๆก็รู้ผาเก็บตะวันของอิทธิพลังกูลไม่ใช่แล้ว
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ไร่รวยรินนะครับก็โอเคนะมีวิวห้องน้ำดีนะครับห้องน้ำดี ดีเลยล่ะสวยงามสะอาดตา แล้วก็ ค่าที่พักค่ากางเต็นท์ก็200ก็คือ ถึงว่าอยู่ในระดับที่ ไม่น้อย แล้วก็ไม่ได้มากเกินไปนะ แล้วก็ บริเวณลานกางเต็นท์ ก็อยู่ใกล้ปลั๊กไฟก็คือตรงนี้ก็คือถือว่า ใช้ได้สามารถ ใช้ไฟฟ้าอะไรได้แล้วก็มีวิวหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นวิวหุบเขาด้านล่างหรือจะเป็นวิว บน เนินก็สวยนะเพราะว่าเห็น วิวกว้าง ก็หลากอารมณ์ต่างกันไปเหมือนฝนจะตกอีกรอบแล้วไงไม่รู้เนี่ย เฮ้ย เพิ่งจะออกมาเอง เสื้อกันฝนที่ซื้อไว้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย อยู่ในกระเป๋ามั้งงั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 ง ใจเย็นเพื่อนใจเย็น พุ่งตรงไป บนถนนลื่นมากกว่า บางจุดมันลื่นนะแถวนี้ ไป ห่างจากนี่ประมาณ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ14 กิโลเลยเหรอตอนแรกนึกว่า4 กิโล เอา14ก็14ไม่ได้ไกลอะไรมากมายเท่าไหร่ ผาเก็บตะวันก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ตอนนี้ฝนจะตก ฝนตก ท้ายที่สุดพอเราออกมาจากที่พักหน่อยเดียวฝนก็ตกเลย ทันทีโอ้พระเจ้า เปียก การเดินทางก็ ต้องสะดุด เราทุกคนต่อเลยนะครับฝนก็ยังไม่ได้หยุดนะครับแต่ผมก็ จะไม่หยุดต่อแล้วนะครับผมจะเดินทางต่อ ประมาณ10 กิโลเราจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับที่เป็นวิวลับๆหลายๆคนไม่รู้จักแน่นอนแต่เราจะไปกันไม่รู้ ว่ามันจะสวยงามหรือเปล่า ไปขอชม
เดินทางกันต่อนะครับ ไม่ไกลจากตรงนี้เราก็จะไปกลับรถตรงใกล้ๆกับ ปั๊มปตท. ข้างหน้านั่นเองก็คือใกล้ๆกับที่เราจะเลี้ยวเข้าไปใน ผาเก็บตะวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ เข้าไป มอนทาน่าฟาร์มนะครับ ตั้ง GPS เอาไว้ได้ที่ผาชมตะวันได้เลย ถ้าคนหาไม่เจอก็ให้พิมพ์เอาเลยนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางชาวบ้าน เสร็จแล้วก็จะเป็นฟาร์ม ผ่านมอนทาน่าฟาร์มมาแป๊บหนึ่งก็จะ เริ่มกลายเป็นเส้นทางดินนะครับ เส้นทางนี้ก็ ถ้าฝนตกก็จะเปียกแฉะหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันตกไปแล้วไง มันก็เลยเปียกแฉะ ก็เป็นเส้นทางที่เริ่มจะดิบๆแล้วล่ะ แล้วก็ในใจนึกอยู่ว่าเฮ้ยมันถูกทางหรือเปล่า หรือ GPS มันหลอกเรามา พามามั่วหรือเปล่า แต่ตรงนี้จะข้ามแม่น้ำนิดนึงนะครับ นั่นแหละครับ พอข้ามแม่น้ำเสร็จ เราก็จะขึ้นเนินมาผ่านโค้งนี้ ก็จะเจอรีสอร์ท ซึ่งก็ยังสามารถผ่านไปได้นะครับ บนถนนปกติ มันไม่ใช่ ของถนนรีสอร์ทเขา เป็นทางดินนะครับ ตรงนี้หน้ารีสอร์ทเอ้ยเป็นทางปูนนะครับ เสร็จแล้วออกมาหน่อยก็เป็นทางดินอยู่ดีนะครับ เริ่มมีป้ายอะไรเล็กๆน้อยๆแต่คือไม่มีป้ายคำว่าผาชมตะวันเลยนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งถอดใจไป ขึ้นเนินมาอีกเจอรถไม่ใช่แล้วเพื่อน เราจะไปทางตรงนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางดินเป็นทางฟาร์มเป็นทางไร่อะไรทั้งนั้นหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมาถูกทางหรือเปล่าครับ ในใจตอนนี้คิดแบบนี้เลย อาจจะคิดว่าเฮ้ย GPS มันหลอกเราหรือเปล่ามันพา ตั้งเป้ามาผิดที่หรือเปล่าก็มีนะครับ เคยเป็นแบบนั้นอยู่ เข้ามาอีกหน่อยนึงนะครับ เราจะเจอ ป่าเจอชายป่าอะไรที่รกไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ไม่นะพระเจ้า ใช่เหรอ ให้เลี้ยวเข้าไปในป่าเนี่ยนะไม่น่าใช่ ไปทางนี้ ป้ายอะไรก็ไม่มีบอกอะครับ นี่เป็นเส้นทางอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่มันใกล้ป่านี่ว่า นี่มันทางอะไรวะเนี่ย แม่งเริ่มไม่มีแล้ว มันใช่เหรอ มั่ววะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ลื่นเนาะ ผมบอกว่าแล้ว มีด้วยเลย เราก็จะมาถึงสามแยก
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอ้ยเลี้ยวขวาจุดหมายอยู่ซ้ายมันใช่เหรอวะ เส้นทางในรูปมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะเว้ย กูมาผิดที่วะเนี่ย เฮ้ยไม่ผิดว่ะ นี่ไงผาชมตะวัน เป็นไปได้ ลองขับรถเข้าไปก่อน
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เอาแล้วไงต่อไหนเพื่อนผาชมตะวัน ต้องเดินเข้าไปมั้ย อ๋อ นี่ไงเส้นทางอย่างป่าเลย นี่ไง ผาชมตะวันเพื่อน มันน่าจะมีคนอยู่แถวนี้นะ เมื่อกี้เราเห็นรถจอดอยู่ ทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ผาชมตะวันนะครับ จุดชมวิวลับๆนะครับ ผาเก็บตะวันเราไม่ไป เรามาชมตะวันเฉยเลย นี่นะ ผาชมตะวันนะ โครงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ 5 เขา 5 เขื่อน 5 อำเภอ ไปทุกคน เนี่ย ทางไปชมตะวันกัน ไหนตะวันเอ้ยตะวัน มาให้ชมหน่อยดิ อ้าว จบแล้ว ถึงแล้ว โอ้โหแค่นี้ เฮ้ยแต่มันเป็นผาไอ้นี่จริงๆนะ ทุกคนดูดิ แล้วก็นั่นแหละครับผมจะเดินยังไงให้มัน มันไม่ลื่นนะครับมันไม่ลื่น มันไม่ลื่นนะครับ อ้าวกระเป๋าไว้ที่รถเหรอ มันไม่ลื่นนะครับ มีใครจะมาพงมาพากอะไรนะ โอ้โหโคตรเสียวเลย นั่งลงดีกว่า โอ้ตกไปนี่ ตาย ไม่รอด อย่างเดียวอะ ผาชมตะวัน โคตรเสียว โอ้โห โอ้โห ผมต้องคานขึ้นเลยอะ นี่นะครับ ผาแคบๆผาชมตะวัน นี่เป็นจุดชมวิวก็จริงอะครับตะวันอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะแต่ว่าทางตรงนี้ดูเหมือนจะลื่นนะครับผมไม่รู้ว่าจะสไลด์ตรงนี้ไป แล้วจะพุ่งลงไปเลยหรือเปล่า น้ำอะไรก็ ถ้าลงมาก็น่าจะมาลงตรงผาเนี่ย ก็จะอาจจะกลายเป็นน้ำตกได้แต่คิดว่ามันอันตรายอยู่นะเพราะไม่มีที่กั้นไม่มีอะไรเลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้คนตกลงไปได้นะครับ คนอาจจะ ไม่กล้าที่จะมาพักกันที่แถวๆนี้นะ ผาชมตะวันนะครับผม ไม่รู้อยู่ตรงส่วนไหน ตรงนั้นน่าจะเป็นในส่วนของ อำเภอนาดี ของปราจีนบุรีมั้ง นะ ตรงนี้ก็ฝนยังไม่ตกนะครับ
ตามนั้นครับท่านผู้ชมผาชมตะวัน อยู่ ในตำบลบ้านไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัด นครราชสีมานะครับ เป็นจุดชมวิวลับๆที่ใครๆที่ ผ่านมาแทบไม่เคยมาเที่ยวที่นี่เลย เพราะว่าดูดิมันรกมากๆเลย แล้วตอนนี้ผมจะดู วิวด้านรอบข้างนะครับ ก็มีแต่ป่ามีแต่ ต้นไม้เต็มไปหมดเลย แต่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ทุกคนดูว่าผมเจออะไร นี่ขวามือ น้ำตกอะไรก็ไม่รู้ครับ เล็กๆ ลึกลับอยู่นะ ไม่มีชื่อด้วย ไม่มีชื่อบอกไม่รู้เลยว่าเป็นน้ำตกอะไร และซ้ายมือนี่น้ำตกอันนี้ใหญ่ๆเลยครับ ตอนนี้คือผมก็ไม่รู้เลยว่ามันคือน้ำตกอะไร เดี๋ยวเราจะ ลองเข้าไปดูกันนะครับ มีน้ำตกใหญ่ๆอยู่กลางป่าแบบนี้หลังจากที่เรามาเที่ยวที่ ผาชมตะวันนะครับ จุดชมวิวลับๆแห่งนี้ ไม่มีคนรู้จักหรอกครับ เพราะว่าในแผนที่ก็เล็กมากๆเลย น้ำตกนี้น่าจะสวยนะครับ แต่ว่า ดูแล้วน่าจะต้องเดินเข้ามาในป่า ลึกอยู่กว่าจะมาถึงในจุดแห่งนี้ เป็นน้ำตกที่ ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ดูแล้ว น้ำก็ยังมีไม่เต็ม ที่ของน้ำตก ถ้ามีเต็มก็คงจะเต็ม ด้านใน แล้วก็มีน้ำตกซ้อนอยู่ด้านในด้วยนี่ เข้ามาหน่อยหนึ่งนะ ไม่อยากเข้าไปเยอะครับ เดี๋ยวโดนขาดการติดต่อ สุดท้ายก็กลายเป็นแม่น้ำอันนี้ แล้วก็ไหลตกไปในอำเภอนาดี จังหวัด ปราจีน
ทุกคนในขณะที่ผมบิน สำรวจโดรนอยู่เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมเจอน้ำตกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวถ้าฟังจากตรงนี้ก็รู้สึกจะมีเสียงอยู่นะครับ แต่ไม่รู้เป็นน้ำตกอะไรเป็นน้ำตกปริศนาที่อยู่กลางป่า โอ้โห เดี๋ยวต้องไปถามชาวบ้านนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเนี่ย จะไปถามเขาดูว่ามันคือน้ำตกอะไร แต่ตรงนี้คือมีศาลเพียงตาอะไรอยู่เนี่ย คือผมไม่รู้มาก่อนเลย ว่ามีศาลเพียงตาด้วย แล้วคือมีหน่อไม้ด้วยครับตรงนี้ ทุกคนดูดิ มีหลายต้นเลย แต่ว่ามีศาลเพียงตาด้วย ผมก็ไม่เข้าไปนะครับ มีศาลเพียงตาที่ล้มอยู่ ผมไม่กล้าเข้าไปครับ เห็นไหมหน่อไม้เพียบเลยคนไม่มาเก็บหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมหน่อไม้ยาวฟึบเลย เนี่ย นี่ขึ้นอย่างยาวเลยเนี่ยหน่อไม้เริ่มเทิ่มเลยเนี่ย จะมีสารเพียงใต้ไหมเดี๋ยวผมเอาข้อมูลไป เผยแพร่หน่อยนะครับ เจ้าพ่อเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา ไปครับทุกคน เดินทางกันต่อนี่ก็บ่ายโมงแล้ว บุกป่าฝ่าดงดูเอาครับ ไป let's go เอาละครับท่านผู้ชมครับที่เราก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับจากชาวบ้านเอาลืมถ่าย ว่ามันคือน้ำตกสวนห้อม หรือสวนหอมหรือห้อมอะไรประมาณสักอย่างนะ นั่นแหละครับ นี่เหรอน้ำตกสวนหอม อ๋อ แต่เขาบอกว่าเดินเข้าไปไกลอยู่นะครับ ใช้เวลานานอยู่ ก็เลย เอาไว้ก่อนละกัน บินโดรนก็พอแล้ว สวยหรือเปล่า แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะตัดสิน เนี่ยครับ น่าจะมาจากน้ำอันเนี้ย น่าจะเชื่อมต่อกันแล้วก็ออกไปที่น้ำตกตรงนู้นนะครับอันนี้เป็นต้นตะเคียน แล้วก็มี ชุดไทยด้วยนะครับ น่าจะมีพลังงานบางอย่าง ไป มีผักอะไรด้วยนะ นี่เขียวๆกระจีกันไปเลยนะครับ
ตรงนี้ก็เป็น เส้นทางที่เราเข้ามามอนทาน่าฟาร์มนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตกสวนฮ้อมอยู่ เราก็ออกไปนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา ประมาณบ่ายโมงยังไม่ถึงบ่ายสองนะครับ ซึ่งเหมือนว่าฝนจะตกอีกแล้ว แต่เราก็ยังกลับไม่ได้ เพราะว่ามันจะเร็วเกินไปถ้าเราจะกลับตอนนี้ ไปชมตอนต่อไปนะครับ